บ้านระเบิดครับพี่น้องครับ โอเค
ใครบ้าระเบิด
ผมครับผมบ้านระเบิดละไม่ใช่ไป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  เราไปเริ่มกันเลยเดี๋ยว
มา
อู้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 ไม่ใช่ลิง
เอ้ย
เนี่ยปีนเป็นลิงเลยเนี่ย
สี่ อ้าว
อู้อู้อู้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอา
ลิฟต์ลิฟต์ระบบลิฟต์ระบบลิฟต์
เอาเอา
ไม่ค่อยจะสนกันสักเท่าไหร่
อืมพอดีผมยังไม่โตครับยังไม่โตยังเป็นเด็กอยู่เห็นไหมนะปีนเป็นเด็กเลย โอเคไปสามสองหนึ่ง ตุ๊บ เสียงอะไรเอ่ยเมื่อกี้วื้น
เสียงเสียงเปิดระบบสั่นครับผม
ตกใจอยู่บึ้น นี่มี
มา
มีอ่ะอ่ะอ่ะ
อุ้ย
เล่นใน iPad ไปด้วย
อ่ะอ่ะ ขวาขวากันขวาซ้ายซ้ายขวาบนกัน ถ้ามีซับไตเติลเดี๋ยว แปลเหมือนเดิม
แต่ให้ฟังด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ เดี๋ยวแปลมั่ว <laughs> เดี๋ยวแปลมั่ว
ทำไม
คุณเคยรักใครสักคนมากพอที่จะยอมทำทุกอย่างเพื่อเขาบ้างไหม พ่อแม่ของคุณ ลูกๆรวมถึงคนที่คุณรักด้วยหรือเปล่า คุณจะยอมทำอะไรเพื่อช่วยพวกเขาล่ะ จะเป็นอย่างไร ถ้าช่วยพวกเขาได้ คุณจะลองเสี่ยงชีวิตดูไหมล่ะ เพื่อความรัก เราจะทำทุกอย่าง
อ่ามาแล้วครับผม
โอ้ my god
โอ้ย นี่ขำไม่ได้เลยเมื่อกี้
<laughs> ตัวมันหดเหลือแค่นั้นเหรอ
ดูดิ
มีออกซิ เอ๊ะ
My God
มีออกซิเจนครั้งที่สามแล้วก็แขวนคืออะไรน่าจะเลือดแล้วก็อะไรสักอย่างอีกอันหนึง stamina เหรอ
อ๋อนี่คราน <laughs> My God
ของไทย
เอลนา
อุ้ย มีออกซิเจนมีความหิวแล้วก็กระหายน้ำ
มีเบียร์ดีด้วยเบียร์ดี
My God
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไร เดี๋ยว
อย่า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 
อย่าอย่าอย่าเห็นเห็นเห็น
เรามีกระเป๋าแล้วก็มีอะไรอีกไหมเนี่ย ไฟฉายแล้วก็อ๋อ
เราวิ่งได้
ปล่อยไปดูฮะนี่
เราวิ่งได้
อุ้ย
ตรวจตรวจสอบวัตถุประสงค์กด
อ๋อ
ดูนะคะ
เออเออใช่ เขาอ๋อ
คนมือถือกดเลยอ่านไม่ทัน
นี่อยู่ cursor มันไม่หายอุ้ย
ผมอุ๊ย อีเพิ่ม
โอเค
โอ
เออ้ เราเรากดเล่นไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้เขามาสอนตอนที่เราเดินเข้ามาในถ้ำเอาออกซิเจนอันหนึ่งแล้วทีนี้
<laughs> นะครับ
ยาคนละกล่อง
อันนี้ แบ่งกันคนละสองเลยก็ได้นัดนัดหยิบไปสองอันน้ำหนึ่งขวด
อ่าคุณโฟกหยิบข้าว
โบ
กระป๋องขาวกล่องหนึ่งยาไปด้วย
ยา
เอ้ยน้ำหล่น
ยา
นี่นี่นี่
ไปขวดนึงอ่ะ
แอปเปิลสอง
นี่
ยา
ถัง
นี่โฟก
แอปเปิ้ลนะ
หนึ่ง อ่ะ
อ่ามาแอปเปิล
แอปเปิ้ล
อ่าทุกคนเช็คเช็คได้นะฮะว่าคุณหยิบอะไรมาบ้าง
ยายายา
อ่ะเริ่มที่ใครก่อน
เช็คยังไง
อ่ะเริ่มที่โมก่อนเลยกันก็กดกด ไม่รู้ในในนู้นกดไงแต่คุณจะเห็นเป็นรูปกระเป๋าอ่ะอ่าใช่ใช่นั่นแหละ
อ้าว
โอเคพอๆกันอยู่อ่ะทีนี้
แล้วทำไมของฝั่งนี้มีน้ำแค่อัน
อ่า
เราก็น่าจะลุย
เดียวล่ะ มันไม่เท่าเทียมนี่หว่า
<laughs> เดี๋ยวแบ่งกันได้ครับไม่ต้องกลัว
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มวิกฤต
คานเหรอ
เออ
มี เอ ดี ด้วย เมื่อกี้เห็นนะ คืออะไร
โอ้โหโอ้โห
ตามตื่นกันเลยครับผม
นี่ไง
เฮ้ยอุ้ยตูดโอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ติด
โอ้โหเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้โอ้โหเต็มตา
หน้าไปอยู่คนข้างหลังมากเลย
เหี้ย
โอ้โห
ไม่น่าเดินมาข้างหน้าเลย
เมื่อกี้บอกแล้วเต็มสองตาโอ้โห
โอ้โห
ดูแปลกๆนะ
ไม่แปลกหรอกครับไม่แปลกอืมอะไรนะ
อุ้ยเสียงโคตรดัง เสียงเดินชัดมาก
โอ้ย มีน้ำ
เสียงเข้าไมค์ด้วย
น้ำมาจากไหนวะเนี่ย
น้ำจากข้างบนแหละหินหินงอกหินย้อย
แต่สภาพไม่มีอะไรรองมาเลยเนี่ยมันจะล้นมาเออ
อืม
หาและฝั่งไหนดี ไปตรงนู้นหรือตรงนี้
อ่าขวาร้ายซ้ายดีเพราะฉะนั้นไปขวา
โอเค
<laughs> ขวาร้ายซ้ายดีไปขวานี่ไงเฮ้ยบอกแล้วไปซ้ายเจอ
อุ้ย
เฮ้ยขอน้ำเพิ่ม
อ่ะเดี๋ยวผมเอาอะไรไปเดี๋ยว
มีน้ำกับข้าว
ขอข้าวกัน อ่าอะไรอะไรของ
อ่ะ
อ่ะไปทางไหน
จริงละ
ซ้ายขวาฮะ
อ่าอะไรฮะพี่นัทลองนำหน่อย <laughs> ผมนำละ
อ่ะซ้ายเลยกัน
อุ้ย
ขวามาเยอะแล้ว
มันหน้ามืดอ่ะ
อุ๊ย เอออันนี้ผมไม่รู้นะฮะ
อ่ะน้ำน้ำอย่าลืมกินน้
เหมือนจะ โอเค
อ๋อใช่
โอ้เสียกิน
อ่ะเดี๋ยวผมเออคนนอกเหรอ
อืม
เก็บได้
กระดาษ
มีอะไรให้อ่านด้วย
เก็บเก็บซึ่งหน้าเลย เอ๊ะ ทำไมหินตรงนี้มันแปลกๆเอ๊ะ
ทางตันนะ
ำไม่
อืมมันตันแต่แต่ผมสงสัยทำไมหินมันเรียงแบบนี้ครับมันแปลกมากเลย
นั่นน่ะสิ
ทำไมน้ำไม่เพิ่มเดี๋ยวว่าลองกินแอปเปิลดูดีกว่า
น้ำมันเพิ่มนะเดี๋ยวในมุมมองผมแม่งขึ้นน้อยมากเลย
อ่าเดี๋ยวผมขอลองกินสักขวดหนึ่ง
อ่ะใช้ออฟฟี
โอเคน้อยจริง
<laughs>
<laughs> อ่ะไปฝั่งขวาบ้าง
ใจชีวิตรอดได้ปะเนี่ย
ไม่ชอบมุมมองที่หนึ่งสักเท่าไหร่
โอ้โห <laughs> อุ้ยมีคาเนี้ย
โอ้ไม่เอาใครจะนะโอ้ยหิวน้ำ
ผมอยู่ข้างหลังอุ้ยอุ้ยตื่นนะตื่นนะ
โอ้เสียงแบบนี้
มีตัวอะไรอยู่บนวะ ไม่มีนะ
เบาๆก็ได้นะเสียงเองอะดังดังเสียงอื้ออื้อเลยไปเดี๋ยวไปเราไป
ไปก่อนเลยครับ
เขาไม่เลสิตแล้วฮะแบบนี้
โอ้โอ้โอ้
<laughs> ไม่มีไม่มี อุ้ย
โอ้โอ้ บอกเลยครับเลยว่า รีเพย์ไปดูเมื่อกี้น่าจะเห็นอะไรบางอย่างทางขวา
อ้าว
น้ำเนี่ย
แสดงว่ามีของจริงกันดิ
มีอุ้ยมีไม้กางเขนด้วย
ถือเลยอันดับแรกถือเถอะอะไรอะไรใครหัวทำไมทำไมทำไม
อู้ อุ้ยอุ้ย อย่าเบียดกันอย่าเบียดกันไม่ได้เจออะไรอย่าเบียดกันเดี๋ยวบัก
ทำไมทำไมทำไมเดินกลับมาทำไม
มือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว โอ้โหซึ่งหน้าเลย
เจอของดีเลยนะ
ดีจริงนะสไลด์หายไปเลยมือซึ่งหน้าเลย อุ้ยหิวน้ำไปแล้วอะ
อุ้ยทำไมมันอะไรอ่ะทำไมมันมืดอีกแล้วอ่ะ
อืม
หิวเร็วนะเนี่ย
มันจะไม่เหลืออะไรให้กิน
หน้ามืด ตามัวหิวน้ำ ฮะ
มันไม่เหลืออะไรให้
โอ้โห
อุ้ยเสียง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 ชู
กิน
ทำไมจอมเริ่มแดงๆแล้ว
เดี๋ยว
เราผมฟ้าอยู่แล้วเนี่ย
อันนี้ทางที่เราลงไปล่าสุดนี้ยังไม่ได้ไป
นั้นจะได้ลง ใช่นั้นก็ต้องอันนี้
อ่ะ
อันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้ว ที่เจอขนนกไม่ใช่เหรอที่เจอขนนกอ่ะ
ใช่ใช่เหรอตรงเนี้ย
ใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่
เสียงมันป๊อป
เป็นทางหนึ่ง โอ้โหเอาแยะ
อุ้ย เอส อาร์ มากแป๊ะ
เออมาล็อกที่นี่
ขวาซ้ายฮะ
ขวาลายซ้ายดีอันนี้เอาซ้ายเลยไหม
โอเคซ้ายบ้าง
ขวาใช่ไหม
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรอะ
ซ้าย
แท่น
ท่านนี้ยังนี้
อ่านไม่ออก
โหขวา
อุ้ย
ภาษาจีนด้วย
cross อ๋อเดี๋ยวนะมันกดแล้วมันบอกว่าเอาอะไรได้
อ่ะ
คัมภีร์ไบเบิล
อ่าเพื่ออิน
อันตาคัมภีร์ไบเบิล
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นอันนี้มันเขียนว่าอ่านี่
อุ้ย แสงแห่งศักดิ์สิทธิ์
อันนี้ไบเบิล
โอ้ยทำไม
อ่าอันนี้ขน
โอ้ยทำไมทำไมมันถึงฟ้าจังเลยอ่ะ
ทำไมขนนกผมมีสองอัน
ดีเอา อีกอันหนึ่ง
ทำไมมันถึงฟ้าจังเลยคัมภีร์ไบเบิลอ่ะ
ยังยังไม่มีฮะยังไม่มีกัน
โอ้โห
แป๊บนึงผมหิว
โอ้ยผมจอฟ้ามากเลยทุกคน
หน้าแดงแล้วอันนี้ไม่ฟ้าแล้วอันนี้แดงแล้ว
ผมก็แดงฮะผมกินข้าวนะฮะ
เออหิวน้ำ
ถึงน้ำที่
น้องรีบหาคัมภีร์ไบเบิลเฮ้ย
นี่ไงนี่ไง มีคนตายด้วยช่างคนเอ้ยคัมภีร์ไบเบิลช่างคนตายก่อนขอน้ำก่อนน้ำน้ำน้ำ
กิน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  โอ้โหเป็นการกินน้ำที่
โอ้ยไม่มีขอ
ขวดเดียวไม่อิ่มมีใครมีน้ำอีกไหมอะ
เออคุณเอาไหมฮะผมมีน้ำอยู่สองขวด
คน
คนหนึ่งก็ได้
อ่าไปฮะ
เอ
ไม่มีน้ำแล้วหรอกเราการน้ำมากเลยอ่ะมันหมดหลอด
อู้อู้จะตายอู้จะตายอู้จะตาย
คอแห้งเร็วเกิน
ผมจะหมดหลอด ของผมจะหมดหลอดแล้วอ่ะ
ฮะ
ผมว่าไปใส่ไบเบิลเดือรีบไปใส่ไบเบิลเดือ
ผมกินน้ำนั่นนะเมื่อกี้ตลอดอ้าวเนี่ยเพิ่มแล้วโอ้โหกูเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เอียงโอ้โหพี่เอียงเชีย
อุ้ย โอ้ตายแล้ว
อืมไม่
ทำอะไรกูไม่เนี่ย
ไม่ไม่มองดีกว่า
แต่คนเมื่อกี้หน้าขาดเลยนะคนเมื่อกี้หน้าอุ้ยแดงแล้วแดงแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วอันนี้เจ็บแล้ว
หมดแล้ว
เอาแล้ว ไงต่อ
มา
อ้าว
ไงต่ออันนี้
ยังไงต่อ กลับเหรอ
นี่เหรอ
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรเปล่า
ไม่
โอ้จะตาย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเค
จะตายนะ
เฮ้ยนี่ไงนะนี่
นี่นี่นี่
ทำไม
นี่นี่ รีบเก็บนะ อุ้ยอืมทำอะไรแบบนี้แล้วเรา คนหนึ่งของคนหนึ่ง
อ่ะผมรีบกินก่อนเลย
อุ้ย
โอ้
เก็บเก็บได้เก็บแล้วค่อยแบ่งกันนะไม่เป็นไร
ใช่เก็บได้เก็บก่อน
ไม่หิวข้าวหิวข้าว
โอ้หิวข้าว
แดงเถือกเลยนะ
เอาเมื่อกี้ อ่ะไปลุย
โอ้โห เป็นลิฟต์ที่น่าขึ้นมากอะน้ำแดงหกขนาดนั้น ไปนะไปกัน
ไป
ใครเป็น
เอ้ยเดี๋ยวลืมเมื่อกี้เหมือนผมเก็บคันโยกมาใช่ไหมอ่ะจริงด้วย
<laughs> โอ้คันโยก
อ่ะแป๊บหนึ่ง
คันโยกเหมือนไม้ขีดไฟเลย อุ้ย
เออนี่ไง
เฮ้ยคนล่าสุดคนล่าสุดตายยังไงนะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ข้างหน้าเรานี่อะไรแล้วเนี่ย
โอ้โหผมโดนบัง
โอ้โห
อุ้ย
อือ
ตัวอะไรวะน่ะ
หันมองที่อื่นเลยดีกว่าหันมองที่อื่นดีกว่า
ประเด็นคือผมโดนบังไงผมอยู่ข้างหลัง
<laughs> แล้วทำไมผมต้องอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยผมไม่เอาเลย
อุ้ยลึกมากเลยอ่ะ
อือขึ้นชื่อว่าเหมืองฮะนี่ก็ต้องลึกอยู่แล้ว โอ้ขึ้นบนได้ไหม แม่งลงแล้วอ่ะ ใช่
ไม่แน่ใจเห็นเขาพูดถึงความเร็วตอนนั้น
โอ้โหโอ้โหน้ำ
โอ้
my god
โอ้โห
น้ำจะหมดแล้วจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
อะไรอ่ะ Big Quiet Day Moon
น้ำจะหมด มีมีใครมีน้ำไหมฮะ
ไม่มีเลยฮะน้ำผมหมดแล้วจริงๆน้
มีคนหนึ่งฮะคนหนึ่งแต่อยู่น้ำกันอ่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 เจ็บเจ็บ
ใน
เงียบ มันบอกว่าฉันควร
โอ้เกือบเลย
ออกเพื่อเคลื่อนไหวเพื่อลดเสียง จริงๆหมอกมันทำให้เสียงดังไม่ใช่เหรอวะ
ก็ ก็น่าต้องอ่าไหนไหนไหน
เอ้ยตรงนี้มีพวกแต่เก็บไม่ได้
อ่า ไม่เขาบอกว่าเงียบๆไว้
ใครยังไม่มี
มันทำให้
ไอ้นี่ไหมกระเป๋าพยาบาล
โอ้ I hate this.
นะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
ใครต้องการตอนนี้มีน้
เอ่อผมไม่รู้พวกคุณอยู่ไหนอ่ะผมคง <laughs> จะไม่รอดแล้ว แต่ผมเจอตัวประหลาดด้วยอย่าเพิ่งวิ่งมานะฮะมันอยู่แถวผม
โอ้
ตัวอะไรก็ไม่รู้ มีขวดน้ำเปล่าไหมแล้วลองกินน้ำ
โอ้โห คนดูคนดูอยู่ตรงหน้าผมเลย ไปไงให้มันไม่นี่วะ สนใจไหมครับข้างหน้า
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
สนใจข้างหน้าไหม
ำไม่เจอผีเลยนะ
โอ้โห
อ่ะไปไปไปซอยที่
แต่น้ำหมดอีกแล้ว
โอ้เนี่ยปัญหาของเราเลยนะไปซอยที่ผมไปก็ได้เพิ่งไปมาไม่มีผีสักตัวเลยไม่ได้ตัวเดียวเลย
อูตาย
โอ้ my god
ทางตันอีก ของหายไหมฮะ
ยังไม่ตายฮะ
โอเค
โอ้ my god
อุ้ย
อ่า
ตัวละครผมยืนเลย
อุ้ย
ถึง
ตอนนี้ไม่กลัวแล้วฮะตอนนี้หิวน้ำครับ
โอ้ผมก็หิวจะข้าวน้ำน้ำเลยไม่มาแล้ว ใจเย็นนะพี่ชาย
หิวน้
ผมเห็นไฟฉายใคร
ไม่อยากใช่
ไกล
ไหน ไหน
ๆคุณต้องมาทางผมผมว่าทางผมถูกแล้วแต่ว่าผมจะตายแล้ว
โอ้ผม ผมว่าตายแล้วผมตายแล้ว
โอ้ไม่นะ เนี่ยโมโอ้ไม่ทันแล้ว
ำอุ้ย เหี้ยผีเหรอ
เออ
ตัน
อุ๊ย
ตัวนี้ตันตัวนี้ตัน
เอา
คุณคุณต้องมาฝั่งผมมั้ง
ปักเลย
เออตาย
โอ้โหสวัสดีครับพี่พี่ชาย
โอ้น้ำหิวเร็วมาก
โอ้ใจเย็นพี่
ไม่
เธอ
อย่าเพิ่งสั่นอย่าเพิ่งสั่นใจเย็น
เอาตัวผมสั่นเลย
สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย อะไรอะ
ไม่เจอ
ผมตายตรงนี้แหละ
Caution
ผีมันเข้าไม่ได้
Danger and Deep X K
อ๋อเจอแล้ว
Excavation
เนี่ย
อุ้ย
เอ้ยเข้าได้นี่หว่า
เดี๋ยวมึงดึบดึบ
โดนหลอกแล้ว
อุ้ย
อ้าว
อุ้ยโดนคาซีน
อุ้ย อะไรนี่
อ๋อโมไปถึง cutscene
อุ้ย อุ้ย อุ้ยไฟฉายบั๊กอุ้ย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  อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เกือบดีแล้ว cutscene
มีรูปภาพตาม
puzzle แน่เลย ว่า puzzle
อืมผมไม่ใช่แหละมีตามเต็มกำแพงเลยอ่ะผนังสิ โอ้ คุณคุณนะเนี่ย reference แบบนี้ ปะฮะ
มา
หนึ่งสองสาม สามเหรอ เดี๋ยว ทาง
เออเอ
ปวดหัวมากเลย
อเราเข้าเราเข้ากัน โอ้โห
ทำไมมันต้องมี
เออเป็นถ้ำอีกแล้วแล้วทำไมมันโอ้โหมันชันอะไรขนาดนี้พี่น้อง
Holy เปิด
อุ้ย
วาล์วเหรอ
มันจะเป็นเขาวงกตนะใช่ไหม
เหมือนจะให้เปิดวาล์วฮะ
โอ้โห
โอ้พอ
ซึ่ง เออใช่จริงด้วยกด C ออกไม่ได้ อ่ะเราเราจะหาวาวเดี๋ยวนั้นจะเร็วกว่าเอ้ย
อุ๊ย
อ๋ออ๋อติดใช่ไหม
ตีเดียว
โอ้ยตกใจที่มาเจออะไรฮะ
อ่ะผม search ริมริมก่อนเลยกัน
อุ้ยผมจะเจอวาวแล้วหนึ่งวาวอีกวาวสิไม่ใช่หนึ่งวาว กด R
อุ๊ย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  ตัวสั่นยาวเข้าเลยเมื่อกี้
โอเคเปิดแล้วโอเคผ่านอีกหนึ่ง
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ยหมุนวาล์วสิปั่นวาล์ววันที
อุ้ยติด ตัวติด ไปทุกคนเราเจอแล้ว
จานเขาผมไม่เจอวาวเลย
ผมเจออีกวาวแล้วมันอยู่ในที่แคบมาก อ่า
ผมเดินหาขอบขอบฝั่ง ขวาผมไม่เจอเลย
ผมเจอตลอดแหละ ดูดูดีจัดไม่ใช่
เดี๋ยวใครเดินอ่ะใครเดินเข้า
โอ้ยติดอีกแล้ว
เออตกใจคิดว่าเจออะไรนิ่ง อุ้ย
อุ้ยเนี่ยนี่
อุ้ยอุ้ย
อะไร อะไร
ปิดอ่ะอ่ะโอ้โหซึ่งหน้าเลย
อืม
โอ้โห อุ้ย ไม่กล้าขานเลยโอ้โห
เอามันไม่ฆ่าคุณด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมผมหลบหลบหลบซ้ายเขาเลยอ่ะ อุ้ยติด
สภาพ
ติด หืมติดง่ายจัง
จังหวะนี้ไม่ไม่เฟี้ยว
วาวอยู่ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่วาวมันคือทางออกโอ้
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังคานไป
อ่ารอทุกคนเนี่ยไม่กล้าไปคนเดียว
คุณอยู่ไหนอะ
แต่เมื่อกี้อะตายไปแล้วสามรอบ my god
โอ้ ผมตายจากอันนี้
แล้วมันเล็งผมด้วย
ใช่ ไม่น่ามันไม่ได้ไม่น่าไม่ใช่เรื่องเรื่องหรอกฮะมันน่าจะบังเอิญดีกว่า
คุณเห็นไอ้นี่ไหมล่ะเออเขาเรียกว่าจุด
กลับดีกว่า
mark เขียว
กลับดีกว่าปิดไฟฉายปิดไฟฉาย
ไหน
อู้
<laughs>
Invisible
อุ้ย
ไม่มีใครเห็นทั้งนั้น
บ๊ายบาย
ไม่มีไม่มี
ผมจะเดินเจอผีอะดิค่ะ
นั่นน่ะดิเราออกไปช่วยเขาดีไหม
ไปด้วย
ช่วยดิช่วยดีกว่าเนาะไปไป
ช่วย
ผมไม่รู้คุณอยู่ไหนคุณเห็น mark เขียวแบบจุดเขียวๆไหมฮะตามแบบ
เราไม่เคยเห็นแต่ตอนนี้
นั่นเห็นเห็นไฟฉายอยู่ข้างหน้า
ไหนไหน
ไฟฉายเขาอยู่ข้างหน้า
นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมาปิดปิด
นั่นแหละ
นี่ ไปคันนี้คันนี้อืมมีคนติด
<laughs> อุ้ย ติดเดีย
ไปแล้วแข่งวิ่งเอ้ยแข่งคานดิไม่แข่งวิ่ง จะ <laughs> แอบซะหน่อย
แล้วไฟนี่คืออะไรอ่ะ
ทางที่เรามาฮะ น่าจะนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ไปแล้วเขาเขาท่อเดี๋ยว ไปฮะเชิญเลยครับไปเลย
มาเลย
โอ้ยตัวติด
อุ้ย
เฮ้ยเสียงเสียง
ลงไปข้างล่างอยู่เหรอ
จบเฟสหนึ่งแล้วครับผม
ฮะ
ฮะ
ยี่เมียงทราบ
โอ้ปีเตอร์ ได้มาอะไรที่นี่ อุ้ยทำไมหน้าเปลี่ยนสี
หิวข้าว
อันฮะแล้วเหมือนจะเป็นสมุดที่เป็นคนรู้จักด้วย
อ่ะ อ่ะ
จบแล้วเหรออ้าว
อ่ะ ตัดกลับมาหน้าเกมหาทำไมจบเลยอ่ะไม่นะ สลับจอแป๊บเดียวเอง <laughs> โอเค
โอ้จบแล้ว
ถ้าเพื่อนๆชอบที่ได้ดูผมเล่นแมปผีกับเพื่อนใน Roblox ก็สามารถกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ และสามารถกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับเกมแนวผีที่เล่นกับเพื่อนๆกันได้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับทุกคน